Behind the scene นะคะ W Korea ค่ะ เผยเบื้องหลังนะคะ การร่วมงานกันกับ ลิซ่า Blackpink ค่ะ ซึ่งฉบับเดือนสิงหาคมนะคะของ W Korea เนี่ย ลิซ่าค่ะขึ้นถึง สี่ ปกด้วยกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้นั้นนะคะก็โซเอาเหมาหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งจากภาพแล้วก็บรรยากาศนะคะในการทำงานค่ะ ก็ดูน่าสนใจนะคะ มีการจัดฮูลาฮุปนะคะ มาให้กับน้องลิซ่าเนาะเป็นพ็อปนะคะในการถ่ายแบบด้วยค่ะ ซึ่งก็เผยให้เห็นนะคะถึง energy ของเธอค่ะ ที่ล้นเหลือมากๆเลยนะคะ และเธอค่ะก็ทำได้ดีมากๆค่ะ เรียกว่าหน้ากล้องนะคะกับหลังกล้องค่ะแทบจะเปลี่ยนไปเป็นคนละคนกันเลยนะคะ เพียงแค่เสี้ยววินาทีค่ะ จากเด็กน้อยลิซ่านะคะ ก็กลายเป็นคุณลลิสามโนบาลไปซะแล้วค่ะ ยิ่งแววตาของเธอนะคะ inner ของเธอค่ะ นี่ต้องบอกว่าขั้นสุดนะ เรียกว่าอย่างกับนางแบบมืออาชีพมาเองนะคะ จิกกล้องตาแตก feel นางแบบอินเตอร์กันไปเลยค่ะ ซึ่งเล่มนี้นะคะก็มาแนวย้อนยุคนะคะ กลิ่นอายเรโทรหน่อยๆนะคะ ผสมกับความล้ำสมัยค่ะ ซึ่งก็ทำออกมาได้อย่างลงตัวมากๆนะคะ ก็เป็นการเปิดเผยเบื้องหลังค่ะ การทำงานกับ W Korea นะคะ ซึ่งทำให้เราได้เห็นค่ะ โมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะของน้องลิซ่าค่ะ กับความจริงจังนะ เวลาที่เธอทำงานนะคะ แล้วก็ movement ของเธอต่างๆนะคะ เรียกได้ว่า โอ้โห ชอบอะแล้วก็ชอบตอนที่แบบว่าเหมือนกับพอ cut แล้วอะเธอก็กลับมาเป็นตัวเองนะ เป็นความลิซ่าสดใสอีกครั้งอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าเวลาอยู่หน้ากล้องเนี่ยจิกกล้องตาแตกกันเลยทีเดียวนะคะอ่ะแอดก็เอาโมเมนต์น่ารักน่ารักนะของเธอมาฝากค่ะ กับเบื้องหลังค่ะ การถ่ายงานนะของ W Korea ฉบับเดือนสิงหาคมค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า